สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองบัวเริงหมู่ที่ สิบเอ็ด ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านหนองบัวเริงหมู่ที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็ วันนี้นะครับทาง ทางผมนะครับ แล้วก็ทางคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ก็จะนิมนต์พระคุณเจ้านะครับ มาเจริญพระพุทธมนต์เย็นที่ ศาลาประชาคมหมู่ที่ สิบเอ็ด นะครับ เวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ วันนี้นะครับจะขอ นิมนต์พระคุณเจ้านะครับ มาเจริญพระพุทธมนต์เย็น ที่ศาลาประชาคมหมู่ที่ สิบเอ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ ก็ในที่ประชุมนะครับ ในที่ประชุมในวันที่ สิบสาม ตุลาที่ผ่านมาก็ได้แจ้ง พี่น้องที่เข้าร่วมประชุมไปแล้วบางส่วนนะครับ ก็บอกว่าในวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับที่ สิบเจ็ด ก็จะ นิมนต์พระคุณเจ้ามาเจริญพระพุทธมนต์เย็นที่ศาลาประชาคม หมู่ที่ สิบเอ็ด เวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ ก็ ที่ จะ นิมนต์มาก็เนื่องจากนะครับ เนื่องจากบ้านเราก็ได้ปลดล็อกได้ปลดล็อกเรื่องที่ดินไปแล้วนะครับณตอนนี้ที่ดินหมู่บ้านของของเรานะครับ หมู่บ้านหนองบัวเริงของเราเนี่ยก็เป็นโฉนดไปแล้วนะครับ แต่ก็มีบางส่วนที่ยัง ยังไม่ได้เป็นใบของตัวเอง แต่เป็นเจ้าของไปแล้ว เพราะว่าโอนเป็นชื่อร่วมไปแล้วก็เป็นกรรมสิทธิ์รวมนะครับ ก็เป็นเจ้าของนั่นแหละ บางท่านอยากจะ ไปขอบ้านเลขที่ก็สามารถใช้โฉนดใบนี้นะครับ ไปขอบ้านเลขที่ได้ เพราะว่าท่านเป็นเจ้าของร่วมแล้วนะครับ หลายๆท่านอยากมีบ้านเลขที่ของตัวเองนะครับ ก็สามารถที่จะ ไปขอบ้านเลขที่ ถ้าหมู่สิบเอ็ดก็มาขอที่ผมนะครับ ผมก็จะบอกว่าต้องทำยังไง ถ้าหมู่สิบสามก็ไปขอที่ท่านผู้ใหญ่สุชาตินะครับ พวกเราก็รอ โฉนดนะครับมาเป็น สามสิบสี่สิบ ปีแล้วก็ขอแสดงความยินดีนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ กับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับโฉนด เป็นของตนเองนะครับ บางท่านก็เป็นชื่อของตัวเองแล้ว แต่ตอนนี้ผมก็เก็บไว้กับผมนะครับ ถ้าท่านอยากรู้ว่ามันยังอยู่ไหมก็สามารถมาถามได้เรื่อยๆนะครับ ว่าโฉนดที่ท่านเป็นเจ้าของรวมก็คือเป็นกรรมสิทธิ์รวมเนี่ยยังอยู่ไหมเป็นยังไงก็มาขอดูได้เรื่อยๆนะครับ ผมก็เป็นคนเก็บไว้นะครับ จนกว่า จนกว่าช่างจะออกมารังวัดนะครับ จนกว่าช่างจะออกมารังวัด จนกว่าจะได้ใบเป็นของตนเองนะครับ จะเก็บไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ให้ใครไปนะครับ ถ้ามีความสงสัยว่ามันยังอยู่ไหมก็มาได้นะครับ มาถามได้นะครับ ที่ที่บ้านผมที่ทำการผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองบัวเริงหมู่สิบเอ็ดก็เป็นของในส่วนฝั่งหมู่สิบเอ็ดนะครับ ก็มาถามได้ และวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้เช้านะครับวันนี้ช่วงเช้าก็เวลาประมาณหกนาฬิกานะครับ ก็มีการตักบาตรนะครับตักบาตรทำบุญตักบาตรนะครับ ที่ศาลาประชาคมหมู่ที่สิบเอ็ดก็คือพูดง่ายๆเย็นวันนี้นะครับ ก็พระคุณเจ้าจะมาเจริญพระพุทธมนต์เย็น เวลา สิบแปดนาฬิกาที่ศาลาประชาคมหมู่ที่สิบเอ็ดและในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันที่สิบแปดกับวันอังคารที่สิบแปด ก็มีการทำบุญตักบาตรตอนเช้านะครับที่ศาลาประชาคมหมู่ที่สิบเอ็ดเวลา หกนาฬิกานะครับก็เน้นย้ำนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกา ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับมาร่วมมาร่วมฟังพระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์เย็นกันที่ศาลาประชาคมหมู่ที่สิบเอ็ดเวลา สิบแปดนาฬิกา และในวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ในเวลา หกนาฬิกานะครับพรุ่งนี้ก็วันอังคารที่สิบแปด เวลา หกนาฬิกานะครับก็มาทำบุญเริ่มทำบุญตักบาตรกันนะครับที่ศาลาประชาคมหมู่ที่สิบเอ็ดนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้รับโฉนดเป็นของตนเองแล้วนะครับ ก็จงรักษาโฉนดของท่านให้ดีนะครับเพราะมันยากเย็นเหลือเกินนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์เพียงเท่านี้นะครับผมผู้ใหญ่เก่งรักและเคารพพี่น้องชาวบ้านหมู่ที่สิบเอ็ดทุกท่านขอบคุณมากครับสวัสดีครับ